ครูออน นี่ครูออนตบหน้าหนูทำไมคะ
อ้าวท่านลืมไปแล้วเหรอว่าวันนี้วันเด็กครูก็เลยแจกขนมเปี๊ยะให้เธอไง
ครูออนคะแต่นี่มันหลอกตบหน้ากันชัดๆอะ
อ้าว นี่เธอไม่ชอบโดนตบหน้าเหรอ
แล้วใครมันชอบโดนตบหน้าล่ะคะหรือว่าครูออนชอบหนูจะได้ตบครูออนบ้าง
ก็ครูไม่รู้นี่นาก็นึกว่าเธอชอบไง
ฝากไว้ก่อนเถอะครูออนรับรองว่าครูออนจะต้องไม่ตายดี โกโก้ครูออนแจกขนมอ่ะไปเอาดิ
อีแก่เนี่ยนะแจกขนม
ใช่อร่อยมากด้วยนะไปเอาดิ
อ่ะ ทุกคนได้รับของขวัญวันเด็กกันแล้วเนาะ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบนะคะขนมเปี๊ยะแสนอร่อยเปิดหนังสือไปหน้าที่9ค่ะ
ครูออนคะหนูมีเรื่องสงสัยค่ะ
มีอะไร
ทำไมวันพ่อเนี่ยเราก็ต้องไหว้พ่อแล้ววันแม่เราก็ยังต้องไหว้แม่วันครูเราก็ยังต้องไหว้ครูแต่ทำไมวันเด็กเนี่ยไม่มีใครไหว้พวกเราเลยล่ะคะ
นั่นน่ะสิคะแล้วครูออนไม่สนใจจะไหว้พวกเราเลยเหรอคะเน่เก็บปากพวกเธอเนี่ยไว้คอยกินตดครูเถอะนะ
แหม วันผู้ใหญ่เนี่ยเรายังต้องไหว้ผู้ใหญ่แต่วันเด็กไม่มีใครไหว้เราเลยหน้าด้าน
เน่ หุบปากของเธอไปซะแล้วก็สนใจสิ่งที่ครูกำลังจะสอนต่อไปนี้ด้วย
โห โคตรไม่แฟร์กับพวกเราเลยอ่ะผู้ใหญ่ไม่เห็นแก่ตัวชิบหายแต่ครั้งเนี้ยฉันเห็นด้วยกับพวกเธอนะครูออนคะ กราบเท้าพวกเราทุกคนเดี๋ยวนี้ค่ะ
กราบทำไม พวกเธอให้กำเนิดฉันมาเหรอหรือว่าหน้าเหมือนแม่ฉัน ก็ไม่นี่
100,000จะกราบไหม
เก็บเงินของเธอเนี่ยเอาไว้ทำศัลยกรรมเถอะนะเผื่อหน้าเธอจะได้เหมือนคนขึ้นน่ะและอีกอย่างเนี่ยเงินแค่เนี้ยซื้อศักดิ์ศรีความเป็นครูไม่ได้หรอกนะ
งั้น200,000จะกราบไหมพร้อมกับเอาพวงมาลัยมาไหว้พวกเราด้วยนะ
นั่นน่ะสิคะนะคะนะคะครูออน ก็ได้ แต่ห้ามถ่ายคลิปนะ